สร้างแรงบันดาลใจสำหรับเช้าวันใหม่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูนกยูงสั่งจิตพิชิตเป้าหมาย สวัสดีค่ะ การสร้างแรงบันดาลใจยามเช้าสำหรับเช้าวันใหม่ สร้างแรงบันดาลใจยามเช้า ตื่นนอนทุกเช้า คือวันที่ดีที่สุด และดีขึ้นในทุกๆวัน ยิ้มรับวันใหม่ ด้วยจิตใจที่ร่าเริง เข้มแข็ง และมีแรงปรารถนาทุกวัน ที่ได้ตื่นขึ้นมา มีลมหายใจ คือปาฏิหาริย์ของชีวิต คือความโชคดีของชีวิต เตรียมพร้อม เตรียมใจในการรับมือกับเช้าวันใหม่ ด้วยความกระตือรือร้น และมุ่งมั่นเป้าหมายของคุณ การมีชีวิตของคุณคืออะไร ทำให้คุณเดินตามสิ่งนั้น ลงมือทำใหม่ และหยุดคิดลบและความผิดพลาดในอดีต เพราะสิ่งนั้นจะทำให้คุณไม่ไปไหน ปัจจุบันคือสิ่งที่สร้างได้ และผลลัพธ์ที่ดีขึ้นในอนาคต เกิดจากการกระทำณปัจจุบัน จงอยู่กับปัจจุบัน สิ่งใดที่คุณปรารถนา ให้ทำสิ่งนั้นย้ำๆ ซ้ำๆ มหัศจรรย์จะเกิดขึ้น เมื่อคุณทำมากพอ ทุกเช้าของวันใหม่ หากเราเริ่มคิดดี คิดบวก สิ่งที่ดี โอกาสที่ดี เหตุการณ์และสถานการณ์ที่ดี ก็จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ การโปรแกรมจิตในตอนเช้า เมื่อตื่นนอน คือความรัก ความสำเร็จของชีวิต และจะทำให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดตลอดกาล การเริ่มต้นที่ดีมาจากความคิดที่ดี ความคิดที่ดีจะทำให้มีพฤติกรรมที่ดี พฤติกรรมที่ดีจะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดี คิดสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้น ฉันเป็นผู้สรรสร้างชีวิตของฉันเอง ฉันมีพลังงานด้านบวก ฉันมีความสุข ความสามารถของฉันในทุกๆวัน ฉันเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ฉันเป็นคนขยัน ฉันคู่ควรที่จะได้รับความรักที่ดี ความเคารพจากผู้อื่น ฉันมีความกล้าหาญตัดสินใจได้ดี ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความหมาย ความสุข ฉันมีพลังไร้ขีดจำกัด ฉันสามารถเปลี่ยนแปลงตัวฉันได้ ฉันนำพาชีวิตไปสู่สิ่งที่ดีที่สุด ทุกสถานการณ์ ฉันรู้สึกดีกับตัวเอง ชื่นชมกับตัวเอง และสิ่งรอบตัวฉัน ฉันรู้สึกสงบและผ่อนคลายกับทุกๆสถานการณ์ ฉันมีความสุขและมีแรงบันดาลใจในทุกๆวัน ฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์ สง่างาม ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง และสร้างชีวิตได้อย่างน่าอัศจรรย์ ฉันเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นเสมอ ฉันมีทุกอย่างที่ฉันต้องการเพื่อประสบความสำเร็จ ฉันมีแรงจูงใจ ฉันมีพลังและลงมือทำเพื่อความสอดคล้องกับสภาวะจิตใจที่แข็งแกร่งของฉัน สิ่งที่ฉันทำเป็นประโยชน์กับผู้คนบนโลกใบนี้ ในทุกๆวัน ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง และมีความสุข ฉันมีสุขภาพที่ดี แข็งแรง ฉันเป็นบุคคลที่ชาญฉลาด ฉันทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้กับตัวเองอย่างสมบูรณ์ที่สุด ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ ความกลัวเป็นเพียงสิ่งที่ทำให้ก้าวข้ามไปข้างหน้าเสมอ ฉันประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้าน ความรัก การงาน การเงิน ฉันเชื่อในสิ่งที่ฉันทำ ฉันลงมือทำ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตาม ฉันเลือกการไปต่อเสมอ ฉันรักตัวเอง ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันมีความสุข สงบกับตัวเอง ฉันเปิดโอกาสให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตของฉันเสมอ ความสัมพันธ์ทั้งหมดเกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน เป็นสิ่งที่ดีที่สุด ฉันเห็นโอกาสที่อยู่รายรอบตัวฉันเสมอ ความอุดมสมบูรณ์ ความเจริญรุ่งเรือง เกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน ความอุดมสมบูรณ์ ความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นกับฉันเสมอ ฉันสามารถทำสิ่งที่มหัศจรรย์ให้เกิดขึ้นกับฉันได้ ฉันมีคุณค่า ฉันคู่ควร ทุกสิ่งที่ฉันต้องการเข้ามาหาฉันเสมอ ฉันคิดบวกทุกๆสถานการณ์ ฉันเชื่อใจตัวเอง ฉันมีคุณค่า ฉันคู่ควร ฉันมีแรงบันดาลใจ และชื่นชมในความสำเร็จของฉัน ฉันเป็นคนกล้าหาญ จิตใจดี ฉันเป็นคนดี และชีวิตของฉันเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในทุกๆด้าน ฉันยอมรับในผลลัพธ์ของตัวเอง ฉันเป็นคนขยัน กตัญญู ลงมือทำต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพ ฉันมีแรงบันดาลใจในการทำงานทุกวัน ฉันสร้างความสำเร็จด้วยตัวของฉันเอง ฉันเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ฉันเป็นผู้ที่สรรสร้างชีวิตของฉันเอง ฉันมีความกล้าหาญ ฉันตัดสินใจได้ดี ชีวิตของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความหมาย ความสุข ความปิติยินดี ฉันพร้อมที่จะรับมือกับความท้าทายใดๆ บนโลกใบนี้ ฉันเป็นผู้ที่สรรสร้างชีวิตของฉัน ฉันมีพลังด้านบวก ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรง ฉันสามารถทำได้ทุกอย่าง ฉันเชื่อว่าฉันสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้สำเร็จได้ ฉันให้อภัยตัวเองและผู้อื่น ฉันเป็นคนที่มีวินัย ฉันเป็นนักบริหารจัดการเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันเป็นอิสระทางด้านการเงิน ฉันทำเงินเพราะฉันเลือกที่จะทำ ฉันเลือกชีวิตในแบบที่ดีที่สุดเสมอ ฉันเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่มีคุณค่า มีสมองอัจฉริยะ ฉันเต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จ ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ ฉันยอมรับในอำนาจของตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันเปิดรับโอกาสทั้งทางด้านการเงิน การงานความรัก ให้เกิดขึ้นกับฉันในทุกๆวัน ฉันมั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่มีความสุข ฉันเป็นคนที่ลงมือทำและลงมือทำในงานที่ตั้งเป้าหมายไว้อย่างมีความสุข ฉันจะทำงานด้วยความซื่อสัตย์ต่อตัวเองและผู้อื่น ฉันจะสร้างรอยยิ้มให้กับตัวเองทุกวัน ฉันรับผิดชอบตัวเองด้วยความเต็มใจ ฉันเห็นคุณค่าของตัวเอง ฉันสามารถทำได้ในสิ่งที่ฉันคิด และฉันมีความสุขกับความสำเร็จของฉันในแต่ละวัน ฉันเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองในทุกๆวัน ฉันเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองในทุกๆด้าน ฉันมีความสุข ความสามารถของฉันในทุกๆวัน ฉันเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ฉันเป็นคนขยัน ฉันคู่ควรที่จะได้รับความรักที่ดี ความเคารพจากผู้อื่น ฉันมีความกล้าหาญตัดสินใจได้ดี ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความหมาย ความสุข ฉันมีพลังไร้ขีดจำกัด ฉันสามารถเปลี่ยนแปลงตัวฉันได้ ฉันนำพาชีวิตไปสู่สิ่งที่ดีที่สุด ทุกสถานการณ์ ฉันรู้สึกดีกับตัวเอง ชื่นชมกับตัวเอง และสิ่งรอบตัวฉัน ฉันรู้สึกสงบและผ่อนคลายกับทุกๆสถานการณ์ ฉันมีความสุขและมีแรงบันดาลใจในทุกๆวัน ฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์ สง่างาม ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง และสร้างชีวิตได้อย่างน่าอัศจรรย์ ฉันเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นเสมอ ฉันมีทุกอย่างที่ฉันต้องการเพื่อประสบความสำเร็จ ฉันมีแรงจูงใจ ฉันมีพลังและลงมือทำเพื่อความสอดคล้องกับสภาวะจิตใจที่แข็งแกร่งของฉัน สิ่งที่ฉันทำเป็นประโยชน์กับผู้คนบนโลกใบนี้ ในทุกๆวัน ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง และมีความสุข ฉันมีสุขภาพที่ดี แข็งแรง ฉันเป็นบุคคลที่ชาญฉลาด ฉันทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้กับตัวเองอย่างสมบูรณ์ที่สุด ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ ความกลัวเป็นเพียงสิ่งที่ทำให้ก้าวข้ามไปข้างหน้าเสมอ ฉันประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้าน ความรัก การงาน การเงิน ฉันเชื่อในสิ่งที่ฉันทำ ฉันลงมือทำ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตาม ฉันเลือกการไปต่อเสมอ ฉันรักตัวเอง ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันมีความสุข สงบกับตัวเอง ฉันเปิดโอกาสให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตของฉันเสมอ ความสัมพันธ์ทั้งหมดเกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน เป็นสิ่งที่ดีที่สุด ฉันเห็นโอกาสที่อยู่รายรอบตัวฉันเสมอ ความอุดมสมบูรณ์ ความเจริญรุ่งเรือง เกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน ความอุดมสมบูรณ์ ความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นกับฉันเสมอ ฉันสามารถทำสิ่งที่มหัศจรรย์ให้เกิดขึ้นกับฉันได้ ฉันมีคุณค่า ฉันคู่ควร ทุกสิ่งที่ฉันต้องการเข้ามาหาฉันเสมอ ฉันคิดบวกทุกๆสถานการณ์ ฉันเชื่อใจตัวเอง ฉันมีคุณค่า ฉันคู่ควร ฉันมีแรงบันดาลใจ และชื่นชมในความสำเร็จของฉัน ฉันเป็นคนกล้าหาญ จิตใจดี ฉันเป็นคนดี และชีวิตของฉันเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในทุกๆด้าน ฉันยอมรับในผลลัพธ์ของตัวเอง ฉันเป็นคนขยัน กตัญญู ลงมือทำต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพ ฉันมีแรงบันดาลใจในการทำงานทุกวัน ฉันสร้างความสำเร็จด้วยตัวของฉันเอง ฉันเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ฉันเป็นผู้ที่สรรสร้างชีวิตของฉันเอง ฉันมีความกล้าหาญ ฉันตัดสินใจได้ดี ชีวิตของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความหมาย ความสุข ความปิติยินดี ฉันพร้อมที่จะรับมือกับความท้าทายใดๆ บนโลกใบนี้ ฉันเป็นผู้ที่สรรสร้างชีวิตของฉัน ฉันมีพลังด้านบวก ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรง ฉันสามารถทำได้ทุกอย่าง ฉันเชื่อว่าฉันสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้สำเร็จได้ ฉันให้อภัยตัวเองและผู้อื่น ฉันเป็นคนที่มีวินัย ฉันเป็นนักบริหารจัดการเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันเป็นอิสระทางด้านการเงิน ฉันทำเงินเพราะฉันเลือกที่จะทำ ฉันเลือกชีวิตในแบบที่ดีที่สุดเสมอ ฉันเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่มีคุณค่า มีสมองอัจฉริยะ ฉันเต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จ ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ ฉันยอมรับในอำนาจของตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันเปิดรับโอกาสทั้งทางด้านการเงิน การงานความรักให้เกิดขึ้นกับฉันในทุกๆวัน ฉันมั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่มีความสุข ฉันเป็นคนที่ลงมือทำและลงมือทำในงานที่ตั้งเป้าหมายไว้อย่างมีความสุข ฉันจะทำงานด้วยความซื่อสัตย์ต่อตัวเองและผู้อื่น ฉันจะสร้างรอยยิ้มให้กับตัวเองทุกวัน ฉันรับผิดชอบตัวเองด้วยความเต็มใจ ฉันเห็นคุณค่าของตัวเอง ฉันสามารถทำได้ในสิ่งที่ฉันคิด และฉันมีความสุขกับความสำเร็จของฉันในแต่ละวัน ฉันเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองในทุกๆวัน ฉันเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองในทุกๆด้าน ขอบคุณพลังงานความสุขในตัวฉัน ขอบคุณแรงบันดาลใจที่ทำให้ฉันได้รับในวันนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ